สรุปราคาผักวันนี้วันที่24มีนาคม2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ16บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ24บาทกลัมปลีแตงผลกิโลกร,รัมละ20บาทกลัมปลีม่วงกิโลกร,รัมละ40บาทกลัมดอกกิโลกร,รัมละ17บาทกลัมปลีเขียวกิโลกร,รัมละ10บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ8บาทคณะต้นกิโลกรัมละ34บาทคณะยอดกิโลกรัมละ36บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ70บาทผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ10บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ6บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ80บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ40บาทผักกาดไส้กิโลกรัมละ80บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ40บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ20บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ60บาทต้นหอมกิโลกรัมละ50บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ50บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ80บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ100บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ100บาทรากผักชีกิโลกรัมละ90บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ40บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ25บาทใบโหระรพากิโลกรัมละ30บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ50บาทใบกุ้ยชายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุ้ยชายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุ้ยชายเขียวกิโลกรัมละ80บาทดอกหอมกิโลกรัมละ30บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ55บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ50บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ26บาทกระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทข่าอ่อนกิโลกรัมละ60บาทข่าแก่กิโลกรัมละ40บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ40บาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ70บาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ120บาท พริกกะเลียงกิโลกรัมละ120บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ20บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ50บาทพริกซุปฮอตเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกซุปฮอตแดงกิโลกรัมละ60บาทพริกชีฟ้าเขียวกิโลกรัมละ25บาทพริกชีฟ้าแดงกิโลกรัมละ30บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ50บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ40บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ45บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ30บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ80บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ90บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ90บาทพริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ110บาทพริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ160บาทถั่วฝักยาวด่วงกิโลกรัมละ60บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ55บาทถั่วพูกิโลกรัมละ100บาท ตัวลันตาวานกิโลกร,รัมละ80บาทฝักลิ้นฟ้ากิโลกร,รัมละ120บาทลูกน้ำเต้ากิโลกร,รัมละ20บาทบัวบงูกิโลกร,รัมละ44บาทบัวพร้อมกิโลกร,รัมละ26บาทบววเหลี่ยมกิโลกร,รัมละ20บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกร,รัมละ30บาทชะอมกกร,รัมละ18บาท ดอกแคร์กิโลกรัมละ70บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ16บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ28บาทปลาขีนกกิโลกรัมละ20บาทมะระจีนกิโลกรัมละ36บาทมะเขือพวงเด็ดขั่วกิโลกรัมละ30บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ20บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ24บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ30บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ30บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ20บาทมะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ16บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ30บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ38บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ50บาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ12บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ5 5บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ10บาทมะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละ20บบาทมะละกอดิบกิโลกรัมละ 8บาทมะละกอฮอนแลนด์กิโลกรัมละ23บาทแตงกวาเบอร์การกิโลกรัมละ24บาทแตงกวาออนกิโลกรัมละ40บาทแตงร้านกิโลกรัมละ22บาทฟักทองทองอัมพัยกิโลกรัมละ25บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ20บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ25บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ25บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ24บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ18บาทข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ50บาทผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ300บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ150บาทผักหวานบ้านกิโลกรัมละ150บาทผักหวานป่ากิโลกรัมละ100บาทยอดผักปลังกิโลกรัมละ8บาทสายบัวล่อกิโลกรัมละ20บาทน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ100บาท หัวชัยเท้ากิโลกรัมละ14บาทหอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ40บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ115บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ25บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ55บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ80บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ100บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ1.4บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ2.6บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ4.3บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ180บาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ150บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ130บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ36บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่วีละ60บบาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็กวี กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก350รยบาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง450บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่700บาทต่อเข่งเข่งละ7ดหวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ20บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ35บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ60บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ1 2ถึง15บาบาทข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ16-18บาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60-65บาทจบการสรุปราคาผักต่อไปเป็นการรายงานสถิติของราคาถั่วฝักยาวสูงสุดในรอบ1ปีนะครับผมจะพาไปดูสถิติย้อนหลังนะครับในปีที่แล้วนะครับคือปี2567นะครับ ราคาทั่วฝักยาวนะครับในเดือนมีนาคมนะครับก็จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับสูงสุดอยู่ที่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ56บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นเดือนเมษายนนะครับก็จะสูงสุดอยู่ที่90บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนพฤษภาคมนะครับราคาจะสูงที่สุดเลยนะครับในเดือน เดือนเดือนอพฤษภาคมนะครับ96บาทต่อกิโลกรัมนะครับสาเหตุนะครับของราคาถั่วฝักยาวจะสูงสุดในรอบ3เนในใน,ในช่วง3เดือนนี้นะครับก็คือ,อนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปอากาศจะร้อนนะครับอากาศร้อนนี่เป็นอุปสรรคของการปลูกถั่วฝักยาวนะครับซึ่งถั่วฝักยาวนี่ไม่ชอบอากาศที่ร้อนมากนะครับโดยเฉพาะอากาศ ช่วงนี้นะครับจะสูงถึง45องศาเลยทีเดียวนะครับบางปีนะครับบางปี48องศานะครับจะทําให้ตอฝักยาวไม่ติดดอกไม่ติดฝักนะครับดอกร่วงหมดเลยครับแล้วก็ทําให้เพลี้ยต่างๆก็จะระบาดได้ง่ายนะครับในช่วงเดือนเมษาก็เหมือนกันนะครับเป็นร้อนเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดเหมือนกันนะครับ อแล้วก็มักจะมีอากาศแปรปรวนนะครับมีลมพายุมีอะไรนะครับเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นนะครับนี่ช่วงเดือนเดียวกันนะครับสามฤดูเลยทีเดียวนะครับก็ทําให้ตัวฟักยาวนั้นไม่ค่อยติดดอกเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็เดือนพฤษภาคมก็เหมือนกันเลยนะครับช่วงนี้อากาศยิ่งแปรปรวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลมพายุทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ สามเดยดูเลยนะครับในวันเดียวนะครับบางวันนะครับก็ทําให้ถั่วฝักยาวนั้นก็ติดดอกติดผลยากนะครับถ้าติดก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับแม้เราจะใส่ปุ๋ยใส่อาหารเสริาารสรมต่างต่างนะครับบํารุงเท่าไหร่ก็ไม่ <c oughs> ไม,ไม่ไม่เจริญเติบโตนะครับก็เป็นอุปสรรคมากเลยนะครับในการปลูกถั่วฝักยาวนะครับในช่วง สามเดือนนี้นะครับนะครับก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับนำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณานะครับในการดูแลพ่อปลูกนะครับตัวฝักเจ้านะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ